สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับ มื้อนี้ลอยมาให้อาหารกบ มาเกี่ยกบ ตั้งแต่เช้านะครับ ก็บ่เช้าปานใดดอกตอนนี้ 7 โมงกว่า มาเบิ่งการเจริญเติบโตของกบนะครับ พู้น ฮ้องก็เป็นละ จักเซิงกันก็มีนะครับ เบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยวละ ไปละ บ่เห็นละ เขาจะมาโดดกินเหยื่อนะครับ อาหารก็คือเป็นเม็ดๆ นี่นะครับ นี่เป็นเม็ดๆ นี่ หว่านให้เขา อาหารกบใหญ่ โดดกิน อร่อยอร่อยเลย ทางคนก็มาโดดกิน มาเบิ่งกบน้อยครับ ด้านนี้จะเป็นกบน้อย กบน้อยนี่ 15 มื้อ กำลังเป็นตาแพงครับ นี่นะ กบน้อย 15 มื้อ เลี้ยงแบบเลี้ยงบ่อดิน ตอนนี้ใส่อาหารกบกลางครับ เซาใส่อาหารกบน้อยละ 15 มื้อรู้สึกว่าใหญ่เร็ว เพราะว่าบ่อนี้เนี่ยจะเริ่มต้นจากเฮ็ดบ่อดินให้เลยนะครับ เฮ็ดบ่อนี้แล้วก็มาปล่อยอันนี้ตั้งแต่ซื้อมาเลยตัวละบาท 50 นะครับ งามเด้ กบน้อยกำลังกินนะครับ มันแต่ละตัวนะครับผม เห็นบ่ ยามกลางเว็นเขาก็จะมาลงลอยน้ำ แล้วก็มีแผ่นกระเบื้อง แผ่นกระเบื้องเนี่ย ทางนี้ก็มีเป็นแผ่นกระเบื้อง ให้เขาได้ส้นฮ่ม อยู่ตามธรรมชาติครับ บ่ได้มุง ตอนแรกก็ว่าจะมุงหลังคา เฮ็ดเสาไว้แล้ว แต่ว่าบ่มุงนะครับ ต้องการให้เขาเป็นความธรรมชาติ อันนี้เป็นบ่อกบน้อย 15 มื้อ ตัวนี้เป็นบ่อกบใหญ่แล้วเดือนกว่า ตัวนี้เป็นเดือนกว่า นี่ครับ อาหารคงจะบ่พอ คงจะมาให้เติมอีก อันนี้ก็ที่เฮ็ดใส่บ่อซีเมนต์ บ่อซีเมนต์ห้าท่อนั่น ที่ซื้อมา 200 ตัว เห็นว่ามันแออัด ก็เลยเฮ็ดแบบนี้ให้นะครับ เพราะว่าเห็นกบน้อยเนี่ย มันมีความแข็งแรง มันใหญ่เร็ว ก็เลยมาเฮ็ดบ่อนี้ให้มัน เป็นสองบ่อครับ กบ สรุปแล้วก็ที่ย้ายมานี่เหลือ 150 ตัว 150 ตัวของกบใหญ่ กบน้อย 150 ตัวคือกัน ก็มีตายไปแน่เนาะ บ่ยังเบิดซุตัวดอก จักหน่อยก็ได้กินแล้วครับ ถ้าจะกินอีหลีก็คงจะพอกินแล้วสำหรับกบใหญ่ วันนี้อยู่กับกบ กบ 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 มีทั้งกบดำแล้วก็กบเหลือง กบเหลืองก็มี เนี่ย ลอยมานี่กบเหลืองนี่ นี่ ลอยมาเนี่ยกบเหลือง อาหารจะเบิดแล้ว เดี๋ยวเบิ่งก่อน สิมาหว่านลงให้อีกจักกำหนึ่ง อาหารเบิด มาเบิ่งกบน้อย น้อยเป็นยังไงบ้าง กบน้อยอาหารก็บ่ทันได้เบิด นี่ครับ เป็นตาสะออน พอได้มาเล่นนำเขา ส่วนนั้นนี่เป็นหอย หอยเชอรี่สีทอง จากตัวน้อยๆนะครับ ซื้อมาจากตัวน้อยๆ อันนี้ซื้อมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะ อาทิตย์หนึ่งจากตัวละบาทกลายเป็นตัวละ 10 บาทละ สามบ่อกบ บ่อหอย กำลังกินครับ เอาอาหารปลาหางนกยูงให้เขากิน แล้วก็ใบผงชูรส เนี่ย นี่อีกบ่อหนึ่ง เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนผักอีโจกละ เอาผักอีโจก ผักตบชวา ตัวนี้ก็ล้างบ่อไว้เรียบร้อย ล้างบ่อไว้เรียบร้อย สำหรับสิอนุบาลลูกกบ ลูกหอย เป็นบ่ออนุบาล จะให้อาหารกบเพิ่ม โอ้ บ่ทันเบิด บ่เบิด บ่ให้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบ่อปลาดุก บ่อปลาดุกก็กินดี เอาเติมอีกจักหน่อยกัน เขาอิ่มละ บ่อปลาดุก ตัวนี้หอย ตัวนี้เป็นหอยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ก็ได้หลายเติบแล้ว มื้อนี้ก็ไข่ เนี่ย แต่ละมื้อจะได้มาเก็บไข่ ได้มาเก็บไข่ นี่ครับ หอยงามๆ 30 ตัว มื้อนี้พาเลาะสวนข้างบ้านของเฮานะครับ สวนข้างบ้าน ตู้เย็นข้างบ้าน ก็ประมาณนี้ครับ อ่ะ ไปเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ